สวัสดีค่ะโปรบีนะคะวันนี้โปรบีมาแชร์เรื่อง
สวัสดีค่ะ ค่ะ เคสผู้ติดเชื้อ HIV จริงๆท่านนี้เนี่ยเขาเคยทานเจลUMIนะเพื่อเพิ่ม CD4 เนี่ยมาปีกว่าแล้วค่ะปีที่แล้วแล้วแหละแต่ว่าก็เพิ่งจะได้มาคุยกันอีกทีมาถามไถ่อะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
คือเขามาทักบีเมื่อวานนี้เขามาถามว่าพี่คะถ้าเกิดว่าหนูลืมทานยาต้าน เวลาเดิมเนี่ยผิดเวลาไปหน่อยเนี่ยเป็นยังไงไหมคือทุกวันคือยาต้านเนี่ยจะต้องทานทุกวันเวลาเดิม
อื ม จะต้องประจำเอาเวลาเดิมส่วนมากก็ 2 ทุ่ม
เพื่อให้ยาเนี่ยใช่เพื่อให้ยาเนี่ยอยู่ในร่างกายเรา 24 ชั่วโมงตรงเป๊ะแล้วก็จะต้องทานใหม่เพื่อคุมให้ไวรัสเนี่ยไม่กระจายไม่แพร่กระจายนี่คือยาต้านทำหน้าที่นะคะ
อื ม อ๋อ
แล้วก็ปกติเขาก็จะทานเนี่ย2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรเงี้ยดีน้องคนนี้เขาก็ทานตอน3 ทุ่มเผอิญเมื่อวานเผลอค่ะไปทานทุ่มหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าตายแล้วเนี่ยเขาทานทุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรไหมบีก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะเวลาต่างกันแค่2 ชั่วโมงคือถ้าเกิดช้าเนี่ยจะไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเกิด
ก่อน
ก่อนเนี่ยโอเค
อ๋อ
แต่คราวนี้เขาก็กังวลอีกว่าแล้ววันถัดไปเนี่ยเขาจะทานกี่โมงล่ะใช่ไหมเขาบีก็บอกว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคุณถนัดหมายถึงว่าชอบเวลาไหนมากกว่าเพราะว่านั่นเวลานั้นจะเป็นเวลาที่ทำให้เขาได้ทานทุกวันใช่ไหมคะเขาก็บอกเขาชอบ3
อืมน่าคิด
ทุ่มมากกว่าบีก็บอกโอเควันถัดไปก็ทาน3 ทุ่มเหมือนเดิมแล้วนั่นก็คือมันก็พลาดจะช้าไป2 ชั่วโมงในวันถัดไปใช่ไหมแต่ว่าก็จะเป็น3
อืม
ทุ่มอย่างนี้ต่อไปไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ซีเรียสทีนี้บีก็เลยถามว่าแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เห็นไม่ทานUMIนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกใช่ค่ะ ไม่เพราะว่าเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็งบประมาณไม่มีแต่ว่าเขาอะประทับใจUMIมากๆเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วตอนที่เขาทานเนี่ยเขามี CD4 แค่ 44 แค่44บีบอกหู44เนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะอาการเป็นยังไงอะ44นี่น่าจะอยู่โรงพยาบาลนะบอกถูกต้อง
อืม
เขาบอกว่าเขาอะ เป็นไข้หนาวสั่นเหนื่อยนะเดี๋ยวเขาบอกอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะเหนื่อยง่ายเป็นไข้หนาวสั่นเข้าโรงพยาบาลเพราะปอดติดเชื้อเกือบไม่รอดแล้วค่ะ
อ๋อ อื ม เหมือนไวรัสมันไปทั่วแล้ว
ใช่แบบคือเขาเรียกอย่างเงี้ยเขาเรียกโรคแทรกซ้อนใช่ไหมคะเพราะว่า CD4 ตกปุ๊บภูมิตกทีนี้ก็จะติดเชื้อโน่นนี่นั่น
ติดเชื้อง่ายขึ้นอ๋อเหมือนระบบภูมิต้านทานเราลดน้อยลงตกไปอ๋อ
ถูก ตกไปใช่ ค่ะเพราะ CD4 นี่ก็คือตัวภูมิต้านทานนั่นแหละคราวนี้เผอิญว่าเพื่อนเขาอะก็เสิร์ชหาว่าทำยังไงจะช่วยเขาได้เพื่อนเขาติดต่อบีมาแล้วก็สั่งUMI ให้
อ๋อ ค่ะ ไปให้เขาทาน
ใช่เขาทานวันละ3 ซองเขาบอกว่าทานวันละ 3 ซองตอนอยู่โรงพยาบาล
โอ้ช่วงที่ตกมากๆตอนอยู่โรงพยาบาล
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยได้เจลพี่บีเนี่ยเขาบอกว่าได้กินเจลจากพี่ดีมากๆเลยค่ะ เกือบไม่รอดแล้วตอนอยู่โรงพยาบาลกินUMIร่วมกับยาหมอ
อื
วันละ 3 ซอง
ม
ตอนนั้นหนูหายใจเองไม่ได้เลยหมอเกือบจะเจาะคอแล้ว
อืม
แต่ว่าพอทานUMIเนี่ยทำให้ทานข้าวได้ ทำให้ทานข้าวได้ก็เลยฟื้นก็เลยแล้วก็ออกไปกลับบ้านตอนนี้ CD4 300 แล้ว
อืม
CD4 300 แล้ว
ก็คือจริงๆถ้าเกิด CD4 อยู่ประมาณเท่าไหร่ถึงจะแบบรู้สึกว่าเรา สำหรับคนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยค่ะประมาณเท่าไหร่ถึงเรียกว่าดี
คือจริงๆแล้วคนปกติอะ500อะใช่ไหม
จ้ะ คือต้องสูง
ใช่ใช่ก็คือต้องให้500 ไม่ต่ำกว่านะส่วนมากแต่อย่างวันนี้บีก็มีลูกค้าไม่ใช่ยังไม่ลูกค้าเลยก็ได้เพราะว่าเขาก็เพิ่งสั่งวันนี้เขาติดต่อมาว่าเขาอะ
500 ค่ะ
CD4 ตอนนี้300กว่า ยังไม่มีอาการอะไร
อืม ก็ถือว่าดี
บีก็บอกโอ้โหเยี่ยมเลย300กว่าเนี่ยมันต่ำกว่าคนปกติแล้วแต่ว่าความที่เขาดูแลตัวเองดีเนี่ยเขายังไม่เป็นไรแต่เขาไม่อยากให้เป็น
อืม
เขาไม่อยากให้มันต่ำกว่านี้เขาก็เลยถามว่าทานUMIเนี่ยเพิ่มได้จริงเหรอ
อื
บีก็ส่งข้อมูลให้ดูนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ม พวกนี้ก็เป็นผลเลือด
ใช่บีก็ดูแลนะคะผู้ที่ติดเชื้อ
อืม
HIV เนี่ยมานานนะคะก็มีผลเลือดให้ดูว่ามันขึ้นจริงอย่างนี้เขาก็เลยโอเคสั่งUMIไป2กล่องวันนี้นะลูกค้าใหม่
ค่ะ ก็ต้องทาน
ใช่เพราะว่าเขาไม่อยากให้ต่ำไปกว่านี้และไม่อยากให้เกิดอาการส่วนน้องคนนี้เนี่ยเขาก็บอกเขาก็ยืนยันว่าที่เขาฟื้นออกจากโรงพยาบาลได้เนี่ยเขาก็เป็นเพราะว่าเขาทานUMIเนี่ยวันละ3ซองเขาทานมาทั้งหมดเนี่ย3กล่องนะเขาทาน3กล่องตอนช่วงที่เขาอยู่โรงพยาบาลนั้นนะคะจนออกมาเนี่ย
อืม จนออกมา
ใช่พอเขาแล้วเขาก็พอเขาฟื้นเขาออกมาเขาก็ดูแลตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าไม่สามารถที่จะซื้อทานอีกเขาบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยจะติดต่อสั่งมาเพิ่มอยากทานมากเพราะว่าทานแล้วดีเนี่ยค่ะ
แต่อย่างน้อยน้องเขาก็ คือมั่นใจว่าพี่บีคือผู้เชี่ยวชาญที่สามารถตอบคำถามได้ ถ้าเกิดว่าจะไปไลน์อย่างนี้ถามคุณหมอก็ไม่มีบริการใช่ไหมคะคือไม่มี แต่ว่าของเรานี่คือมีบริการคือพยายามจะหาคำตอบมาให้ อันนี้คือเหมือนเป็นแบบบางทีคนป่วยเนาะเพื่อนคู่มิตรคิดคู่บ้าน
ค่ะ ก็อยากมีเพื่อนใช่
เพื่อนคู่มิตรแบบอะไรนิดนึงเงี้ยคือบางทีเรารู้สึกว่าแล้วเรื่องแบบนี้คุยกับใครไม่ค่อยได้
ถูกเขาถามว่าเป็นความลับไหมคุยกับบี
แล้วก็ ใช่กำลังจะบอกเลยค่ะว่าคุณไม่ต้องกังวลใจนะคะเพราะว่าทุกเคสที่เราหรือบางทีผลเลือดเนี่ยเราจะปิดทุกอย่างที่
กังวล ใช่ เกี่ยวข้องกับเขา
เกี่ยวข้องนะคะเพราะว่าเราก็เสมือนกับเขาเรียกว่าให้เกียรติลูกค้าเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
บางคนอยากจะขอคุยกับลูกค้าที่เห็นผลซึ่งเราก็บอกเลยว่าไม่สามารถนะคะเนื่องจากว่าถ้าเป็นเหมือนโรงพยาบาล
เป็นสิทธิ์ของเขา
ถ้าเป็นเหมือนโรงพยาบาลเราไปบอกว่าคุณหมอ
นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอคนนี้รักษาดีอยากจะไปคุยกับคนไข้ของคุณหมอได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราทำเหมือนกันเลยเราก็จะไม่เปิดเผยนะคะว่าใครมาซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่เราจะให้ข้อมูลแล้วให้กำลังใจด้วยค่ะ
เขาเรียกว่าให้ข้อมูล ให้กำลังใจด้วย
ใช่เขาอย่างวันนี้ที่สั่งไป2กล่องเนี่ยเขาก็บอกว่าช่วยให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมต้องสตรอง บีก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะสู้สู้เพิ่มภูมิได้แข็งแรงได้เป็นคนปก่ติเลยบอกว่าผมต้องสู้กับมันครับ
อืม ใช
ก็ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
เออใช่นอกจากว่าใช่ให้ของที่เขาทานแล้วเพิ่ม CD4 แล้วยังต้องให้กำลังใจให้ที่ปรึกษาทุกสิ่งอย่างด้วย
ให้กำลังใจ ให้ปรึกษา เพราะว่าจริงๆโลกนี้จริงๆถ้า CD4 ดี
ก็ยังเหมือนคนปกติเลย
ก็เราเหมือนคนปกติแต่แค่ว่าเราบอกไม่ได้
ใช่ไม่อยาก
อย่างสมมติว่าเราเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคไตเราบอกคนอื่นได้
ใช่
คนอื่นเขายังกล้าเข้าใกล้เรา
มะเร็ง เออเขาแล้วเขาก็จะปลอบกันนะเออสงสารจังเลยเป็นมะเร็งสู้ๆโน่นนี่นี่แต่พอบอกว่าติดเชื้อ
ใช่ไหมแต่
HIV เนี่ยทุกคนจะแบบ แล้วจะบอกใครไม่ได้เขาจะอึดอัดอยู่หัวใจ
เนี่ยก็คือจะบอกว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะจะบอกว่าถ้าคุณติดแล้วเอาเป็นว่าเราติดแล้วเราทำอะไรกับมันไม่ได้แหละสิ่งที่เราทำได้คือควบคุมความตกใจก่อนแล้วเราก็ลองดูว่ามันมีอะไรบ้างที่ช่วยให้เราแข็งแรงเหมือนคนปกติ
อืม อืม ใช่ ใช่
เหมือนคนปกติ
คนอื่นก็จะไม่รู้
คนอื่นก็จะไม่รู้เพราะว่าถ้าเราภูมิต้านทานแข็งแรงเหมือนพี่ท่านนี้ที่ว่า300กว่าเนี่ย
ใช่
คือผ
ทานยาต้านตามเวลาออกกำลังกายสม่ำเสมอเลือกอาหารทานดีๆพักผ่อนให้เพียงพอ
ิวก็ดี แล้วก็มีสารอาหารเสริมเจล UMI
อูมิถูกไหม
รับรองว่าคือถ้า CD4 เนี่ยสู
เหมือนคนปกติเลย ใช่
งแต่ 500 นี่ถือว่าเหมือนคนปกติเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วสามารถเหมือนคนปกติได้จริงๆ
ใช่แล้วก็จะไม่มีอาการแทรกซ้อนคือโรคแทรกซ้อนก็จะไม่เกิด
ใช่ไหม โรคแทรกซ้อนจะมีอะไรบ้างนะคะคือที่วัณโรค
แต่เริ่มที่ผิวก่อน
ผิว
ใช่ส่วนมากแล้วคนที่ CD4 ตกปุ๊บเนี่ยผิวจะไม่สวยจะแพ้ง่ายจะเริ่มขึ้นผื่นจะไม่จะเป็นดำๆด่างๆเนาะ
คนจะกลัวเรื่องนี้ อ๋อจริงๆมันเกิดจากการแพ้ง่ายแล้วพอเราไปโดนอะไรมากๆก็จะมีพอคันปุ๊บมันก็ภูมิไม่สามารถดูแลตัวเองได้ก็จะเริ่มลาม
แล้วก็จะคัน ใช่ใช่ ใช่ อ่า ใช่ แล้วก็ขึ้นเป็นที่ขาที่อะไรเนี่ยคนที่เป็นก็ไม่อยากใส่ขาสั้นนะก็เกรงจะแบบว่าก็อายอายคนไม่อยากให้คนเห็นผื่นเห็นผิวที่ไม่สวย
อ๋อ พี่บีคะถามเพิ่มค่ะคราวนี้จะมีคนที่เป็นแบบนี้ แล้ว CD4 อ่ะแบบเขาเรียก
อืม
CD4 ขึ้นมาปกติแล้วแต่พวกรอยพวกนี้เขากินเสริมกับตัวไหนได้ไหมคะ
โอ้กินเอ็กโซเลย ใช่
ก็คือบางคนอยากที่จะแบบเขาเรียกอยากจะผิวดีด้วยเพราะว่าบางคนผิวจะ
ผิวสวย ใช่ มันยังมีแผลเป็นใช่ไหม มันจะเป็นรอยดำๆไม่สดใสนะเพิ่มอีกสองตัวเลย
ใช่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  ไม่สดใส
มีนกับเอ็กโซค่ะสองตัวเนี้ยเยี่ยมเลย
อ๋อคือถ้าเพิ่มนี่ก็คือมี UMI เป็นหลักก่อนถ้าภูมิต้านทานคุณแข็งแรงแล้วคุณก็จะมาเสริมได้เป็นมิน
ใช่ ค่ะ เสริม ค่ะมินนี่ก็เป็นวิตามินกับแร่ธาตุรวม
กับเอ็กโซ
24 ชนิดใช่ไหมคะ ที่มันเป็น
พื้นฐานหลัก
ใช่แล้วมันต้องนำไปใช้เพื่อให้ซ่อมแซมไอ้ส่วนที่เซลล์ที่เสียไปนี่แหละ
คือมันจะแบบ boost ได้เร็วมากยิ่งขึ้นเลย
ใช่ส่วน EXO นี่ก็เป็น antioxidant เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อ
อันนี้ก็สำคัญนะคะที่จะช่วยให้เรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนเรื่องเกี่ยวกับ
คือง่ายๆว่าถ้าเกิดใครมีงบอยากจะดูแลครบสูตรเลยผิวแบบไม่มี
ใช่
drop ลงเลยเนี่ยก็คือเป็น3 สี
เป็น ใช่อูมิ
UMI เอ็กโซ
แล้วก็
สีม่วงแล้วก็มินสีแดงโอ้สามสีนี้นะคะเดี๋ยวยังไงฝากให้ขึ้นด้วยนะคะ
มินสีแดง ใช่ค่ะ
<laughs> สามสีทั้งจะได้
ค่ะ ผิวสวยผ่อง
ใช่ไหมคะผิวสวยผ่อง
ใช่
CD4 ดีนะคะเนี่ย
ใช่
คือเหมือนคนปกติเลยเหมือนคนปกติเลยนะคะอันนี้
ผ่องแบบป้าบีเนี่ยป้าบีกินทุกวัน
CD4 ปกติใช่ไหมคะอ๋อ CD4 ปกตินะคะแซวเล่น CD4 แข็งแรงดีนะคะไม่มีอะไรเราเข้าใจคนป่วย
ใช่ ใช่
เราเข้าใจคนป่วยแต่เรา
ค่ะ ค่ะ
ดูแลตัวเองดีนะคะ
ใช่โรคแทรกซ้อนก็จะมีอย่างมีเริ่มมีไข้ ก็จะติด
รุม
ใช่แล้วก็ปอดเนี่ยเริ่มจะติดเชื้อวัณโรค
วัณโรค
อ๋อแล้วก็ลิ้นส่วนมากจะมีเชื้อรา ลิ้นฝ้าขาวๆเนี่ยเริ่มจะสงสัยแล้ว
อ๋อใช่ใช่ที่เขาบอกต้องดู
ใช่
ตลอด
ใช่ใช่ถ้าเกิดเห็น
คือพวกนี้คืออาการข้างเคียงทั้งหมด
ใช่ที่ว่ามันจะขึ้นมาถ้าเกิด CD4 คุณตกนะคุณสังเกตตัวเอง
เหมือนน้องที่ว่า 44 นี่ใช่ไหมพอ 44 ปุ๊บไข้จะหนาวสั่นต้องอยู่โรงพยาบาลเอาง่ายๆว่าอย่าต่ำกว่า100 อย่าต่ำกว่า100อย่าต่ำกว่า100ถ้าใกล้100เนี่ยต้องรีบ
ใช่ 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 ร้อย
boost เลย
ใช่ค่ะ
ต้องรีบ boost เลยค่ะโหวันนี้เป็นแบบเคสที่น่าสนใจมากๆถ้าใครสนใจนะคะก็ลองดูนะ UMI เอ็กโซมินนะคะก็ชุดฟื้นฟูเต็มรูปแบบนะคะขอบคุณพี่ๆมากๆ
โซมิน
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.